เพื่อนธุรามาบอกเราเราช่วยเวลาเราธุราพี่น้องเราข้อดูอาต่ออัลล a ์เราบอกต่ออัลลอ h กาณลลอห์ฟี่ฮาอยาตีหีอัลลอฮ์ช่วยบางที่เรานึกว่าขาดทุนพอสมัยปัจจุบันนี่พอว่าที่ไปตุระให้เผื่อนในด้วยกาเซสร้างคมตีสร้างขึ้นมานในเบียละ่ะเอ้ชวนไปตุระไม่ครีเดียวในจังเมืองรัวนี่ทำยาเบียชักรวยมันไม่่อย่าสังคมในแรงกันขาให้หมุดถ้าเบียรไม่มากโลไม่มุนถ้าเบียรไม่มากอย่าขึ้นเทสที่พี่น้องลงลงลงิดเลว่าถ้าเดียวนี่มันรรเราเฉลียยเอาเลย เชียรเบียหรือเชียรอะไรเล้าไม่พีนองท่านนาบีสุสลามได้บอกว่าอันมุสลิมนี่ยคลมุสลิมมุสลิมเป็นพี่นองกับมุสลิมคือเป็นพี่นองซึ่งกันและกันกนะนาบีสังวาลายซลิมูฮูวาลายุสลิมูฮูนะห้า,หามเบียดเบียนห้ามโซลิมนะมุสลิมต่อมุสลิมวามังกานาฟีฮ้ายติอาขีหีนบีว่าใครก็ตามพี่นองอยู่ในฮายัดเปื่อนพี่นองของเขาถ้าม่ออยู่ในฮายัดนี่พี่นองในหมู่บ้านจุม ชนเมืองเราบ้านเราพี่น้องเขา,าทุระไอเราค่อยปินทุระให้เพื่อนเราค่อยปินทุระให้เพื่อนเอ๊ะเพื่อนว่าเปน็นูสักงเดียววะหาป่อยเอ๊เพื่อนว่าทําปือลราล่ะนะโอเลเตแล้วน้ำทุระมันมากนะต่างเมืองกัวพีวนะ่น้องคนทุระลุยเลยเตนั้นเลยเร่าปินเททุระให้เพื่อน ย่างไม้พี่น้องบางคนนี่เก่งพี่น้องเพื่อนไม่ทุระหะเลยอ่าก็ย่างเหมันกันกับอยู่คนเดียวเลยเนาะเพื่อนไม่ทุระแต่อีกคนนึงลาพี่น้องนะเรวทุระหะในเรื่องเพื่อนเดี๋ยวเราก็เลือก,กันเลยนะอ่าไม่ใช่เลือเพื่อแล้วอันนี้เรื่อง เรื่องในครัวก่อนเลยเน,ะนาะนะเสร็จจากเรื่องในครัวในบ้านหาตุระให้เพื่อนเต้น<ต>อย่าลืมพี่น้องครับบางที่เรานึกว่าคาดทุนแตสมัยปัจจุบันนี่พอว่าที่ไปตุระให้เพื่อนในด้วยการเซสร้งสางคมตีสร้างขึ้นมาเนี่ในเบียร์แหละชวนไปตุระไม่คลี่เดียวในจังเมืองกัวนี่ทำเน่เบียร์สักรวยมันไม่พ่อยอ่าสังคมในี่มัแรงกันข้าให้มดถ้าเบียร์ไม่มาหลไม่มุน,มมน,มนมถ้าเบียร์ไม่มาอย่า,ยมมายึ้นเทสทีพี่น้องลองลงลงคิดเลยว่าถ้าเดียวนี่มันโรคเลี่ยเอาไว้เลย เฉียวเบียหรือเฉียวอะไรเท่าว่าไปหว่าน่าตุราน,นั้นสักเดียวเดี๋ยวก็ตกให้ตุนบาง,งทองทามรวยใช่ไหมอายากึ้นรุ่งบางคนดีหนอเท่าเ่าบอว่าข้อช่วยนี้คำว่าข้อช่วยนี้นี่เทียบกับสม,มัยก่อนสิบปียี่สิบปีทีเล้วพี่น้องคำว่าข้อช่วยนี้นย,ย,ยังใช้ได้อยู่แต่ปัจจุบันพอคำว่าข้อช่วยแล้วไหมทออันทีถึงคนเทเรกนี้ช่วยจิงพี่น้องรองเละแต่นช่วยโดยที่ไม่คิดทำไมพ่พี่น้องเพราะท่านนบีบอกว่ามังกาณฟีห้ายาติอาขีฮหี ใครข้อตามซึ่งอยู่ในหายัตทุระปี่นองของเขานี่คือช่วยที่ช่วยได้นันแลหละเนาะไอช่วยไม่ได้นี่ก็พราะเหมือนกันแหละ แต่เ,เล้งว่ทต่ช่วยได้นี่ก็คือช่วยนี่ช่วยด้วยที่ไม่คิดอะไรไม่ได้วังพุ่นตอบแทนกานัลลอฮูฟีฮายาติฮีกานัลลอฮูฟี่ฮายาติฮีเนโนนอัลลอฮ์าตาลานอยูในหายั t ในการช่วยเหลือของเขาเพื่อนทุรามาบอกเราเราช่วยเวลาเราทุราพี่น้องเราข้อดูอาต่ออัลลอฮ์เราบอกต่ออัลลอฮ์ การัลลอฮูฟี่ฮายาติฮีอัลลอฮ์ช่วยถึงบางคนว่าเออชาญโคเลวโคลาาชานบอกอัลลอฮ์เลวอัลลอฮ์ไม่คอยช่วยเลยถามว่าราอยเละวันนี้เราช่วยค่อยมั่งในสังกมพี่น้องอย่างหน่วยสุดเอาตาซ่ามีนี่ช่วยมั่งไมมกับพรัรยายกตัวอย่างย่อยเชื่อคนนอกช่วยเมียก่อนเอามอนีนี่ช่วยไรมัง่งถึงเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยเลือกพีนองเป็นคอยทุระมากเท่าใดอัลลอฮ์ Allah จะอยู่ในทุระของเรา ลล l a ์จะช่วยเลือกัเราว่ามังฟัรรอยาคุรบัตันว่ามังฟัรรรยาอังมุสลิมินคุร,รบคุรบัตันแล้นบีบอกว่าใครข้อตามที่คำว่าฟัรรอยันคือช่วยห้าทางอกช่วยปลดฟั่งเสกซาลําบากถูกอยากของมุสลิมคนหนึ่งที่เดือดร้อนถามว่าพี่น้องของเราที่เดือดร้อนในมู่บานมีไหมพี่น้องใครข้อตามที่ช่วยพี่น้องห้าทางอกหาย ฝรร่งยาดโดยอุนทางในก็นเหลืเตัรฝรอยาลลอฮุอันหูฮกุรุบาตามิงกุรุบาตินกุรุบาติเย,ยามาินกียามาวันกียมัตโตนูพน้องราเดือ,อดร้อนเรื่องไรเล่น้องฟื้นคืนฉีดจากลุงฟังซบการชังบุญชังบาบูนีนันนีทั้ทงมดอัลลอฮฺาตาลาจะ ทางโอเกเรฟโรยาถึงถ้าพอเราช่วยเพื่อนพับโรนึกตรงนี้พี่น้องเออตัวโนยาะนะเหอนะเมื่อนตินามบีว่าเละน,นะชันเดือนโดนตะว,วันเคียมัดได้ช่วยเลือชันโดยเทิดถึงเพื่อนไม่ให้อะไรก็พี่น้องเราไปช่วยไอ้น,นีปวทํานุรีไปเร็วฉันมันในหลกเกง่งทุ่งแถวนี้ได้ให้พี่น้องวะหิวลำบ,บานหลูก,กินก็ไม่พวกตดตื่นลังมายาิไม่ช่วยเร็ว ไปช่วยควันโยกชั้นไม่ไปเร็วเออช่วยหลีดเปล่า,ลลากระชั้นไม่เอาเร็วช่วยเก่งกระชั้นไม่ช่วยเร็วถามว่าเฉยพี่น้องมันให้หลวกเก่ง,งทุกแถวนี้แล้วว่าถา้ากำมัดได้ว่ารับไปหลวกกินเขาไม่เอ็มแต่ถ้าเราหวังเอาเก่งเพลรับบานพี่น้องไปช่วยนี้หวังเอาเก่งเพลรัลบเสียทุกขก็เราได้เก่งเพลนั่นเองพี่น,น้องเอ๋ว่าเนี่ยคุณนคาทีนาบีบอกนี่โตวันกี่มันนี่เราขอดแต่ถ้าเราเนี้ยว่าช่วยเพื่ออัลลอฮ์ล่ะพี่เนาะจางบานมันที่หายไม่หายเรื่องของมันไม่เกี่ยว าชา้นดิ้นพี่นองกับชา้นช่วยถ้าพี่นองตังเนียดพันนี้พี่นองได้ส่งสิงวันอาเครัตอลัลลอฮ์ช่วยเหลือมีน้ำซ้ำเคงเปรลบบานกได้กินอ่าได้หไหมกำบเลยเพกรก็ได้กินขีวันเขียมัดโรคก,ก็ได้แต่ถ้าเนียดตังแตวานพี่นองนะผ้าหลกกุ๊มาบนยิ่งโรกถีอย่างเรื่องมาไม่รู้นะฟาหลกติ๊ก้าหลกทั้งากาอวาน้อยเติบ,เต,บเติบส,า,ส,ส,า,สาก,กิดเยสานเปยสากิดสักคำนำพึงจากโลก ว่าเกณฑ์แปรลบตรงเต็มทั้งนี้แ <laughs> หละในไวแล้วเราได้เจ้าะไอ้นั่นเลยพี่น้องวันอาเครัดเราไม่ได้พอเรามาอีกลัสเสียดายเนาะเสียดายว่าวันเกียรมัดที่เราเดือดร้อนเคยได้ช่วยเหลือพี่น้องอัลลอฮ์ช่วยเหลือเ่พอเราอีกลัสปั๊บดุนยารโร็ได้กำไรามาฟรีๆอาเครัดนารโรคได้เหน,น,น่นนนะอิลาอาเคริลฮะดิษจนกระทั่งจบฮะดิษนาราวัวฮุลบุคอรีจูนะ่รายงานโดยอิหมัมบุคอรี น่าเป็นไะดัษโซเฮน่านี่ก็ต้องเต็งใจกันด้วยพี่น้องไม่ใช่พี่น้องที่นี่ดอกบันผมกับเมือนกันเลยไม่เชื่อถามบุญยิ่งเลี้ยถ้าไปช่วยเลยไม่ได้เก่งรับบาลน,นั่นเออน่าไม่รู้เลยพี่น้องนะนะไม่ความว่าบาลเร็วบาลน,นั้นไม่ไปเร็วขี้จิตอิเซตไปจาวาน,นาแต่ถ้าเราตั้งใจเนี้ยช่วยเหมือนเทนามีวานี้ถามว่าพี่น้องบใบเฉยยังไงใบเฉยน่าเราไป